สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงศิลปะของการอ่าน Error ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งบอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่อยากจะมาพูดให้กับหลายๆคนที่เป็นมือใหม่นะครับได้เข้าใจในส่วนนี้นะครับเพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ เรียนรู้อย่างเดียวนะครับจริงๆมันเป็นการแก้ปัญหานะครับแล้วแน่นอนการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดเราจะต้องเจอปัญหาแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะเขียนผิดเองบ้างก็ตามนะครับหรืออาจจะไปเอาโปรเจกต์คนอื่นมาลองฝึกทำตามแล้วเจอ error อะไรเงี้ยนะครับทีนี้เวลาเราไปเจอ error เจอปัญหาอะไรพวกนี้นะครับสิ่งที่จะแยกคนที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปได้กับคนที่อาจจะอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาเนี่ยนั่นก็คือการที่เขาฝึกอ่าน error นั่นเองนะครับผมเลยรู้สึกว่าการอ่าน error ในโค้ดเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับการอ่านโค้ดเลยนะครับคือวิธีเดียวกันเลยนะครับคำถามคือแล้วเราจะฝึกอ่าน error ยังไงนะครับฝึกอ่านโค้ดยังไงจริงๆมันก็ฝึกจากการที่เราเขียนโปรแกรมนะครับเวลาเราไปฝึกเขียนโปรแกรมแล้วเราไปเจอ error เจอข้อผิดพลาดในโค้ดของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนั้นได้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่าเวลาเราไปเจอปัญหาเจอ error อะไรเงี้ยคือมันทำยังไงนะครับในการที่เราจะหาวิธีการแก้ปัญหานะครับโอเคมาดูกันเลยนะฮะ โอเคครับตรงนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างโค้ดง่ายๆนะครับให้ทุกคนได้ ดูนะครับว่าเวลาเราไปเจอ error นะครับหรือเจอปัญหาหรือการแจ้งเตือนอะไรก็ตามในโค้ดของเราเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยซึ่งมันยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับที่ถ้าเกิดเราไปฝึกเขียนโปรแกรมเราก็จะเจอ error ที่ต่างกันไปนะครับแต่อันนี้มายกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยผมมีเป็นข้อมูลนะครับชุดหนึ่งเป็น array นะครับแล้วก็ใน array ตัวเนี้ยผมมี object อยู่3ตัวใช่ไหมนะครับทีนี้ ผมเอา object ตัวเนี้ยนะครับมาทำการ map นะฮะก็คือ loop ข้อมูลมาแล้วก็เอามาแสดงผลนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแน่นอนเราจะได้ข้อมูล3ตัวออกมาใช่ไหมก็คือเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับผมก็รับ parameter มา1ตัวนะครับแล้วก็เข้าถึงtext นะครับ property ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มี error อะไรใช่ไหมไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับแต่ถ้าทุกคนมาคลิกขวา inspect แล้วก็มาที่ console เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมย้าย console มาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเจ้า React เนี่ยนะครับเขาจะแจ้งนะครับ warning หรือว่าเป็นข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับก็คือเป็นตัวอย่างที่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาดูว่ากรณีเนี้ยถ้ามันเกิดเขาแจ้งเตือน error หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับขึ้นมาเราจะแก้ยังไงซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น มือใหม่หลายๆ คนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะว่าแอปเราไม่ได้ crash ใช่ไหมนะครับ แอปก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เผื่อใครไม่รู้ว่าเออตรงเนี้ยผมใช้เป็น library หรือว่าภาษาอะไรก็ผมใช้เป็น React.js นะที่ยกตัวอย่างให้ดูตอนนี้นะครับอ่ะนะครับ ถ้าใครไม่มีพื้นฐานก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าเออถ้าเราเจอ error หรือว่าเจอแจ้งเตือนอะไรเงี้ยในโค้ดของเราเนี่ย เราจะแก้ยังไงนะครับ จริง ๆ วิธีการแก้มันง่ายมากนะครับ ก็ตามชื่อวิดีโอเนี่ยที่ผมตั้งชื่อว่าศิลปะในการอ่าน error ในโค้ดของเราใช่ไหมนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเขามีการแจ้งที่คอนโซลนะว่า each child in a list should have a unique key prop นะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าข้อมูลนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยที่ผม loop มาหรือว่า map มาแสดงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอตัว child หรือว่าข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมันควรที่จะมี key นะครับที่เป็น unique ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับมี key prop ที่มันไม่ซ้ำกัน ก็ตรงนี้นะครับผมก็แค่ต้องเพิ่ม prop เข้าไปนะครับทุกคนอ่ะแต่ว่าจริงๆ ตรงนี้เดี๋ยวผม loop ผิดนะ ก็คือผมจะต้องเดี๋ยวย้ายmap ตรงนี้มานะครับ เพราะว่าผมจะให้มัน loop list ออกมานะครับ เมื่อกี้มัน loop เป็น UL มาหลายตัว โอเค ตามนี้นะครับ ผมก็แค่กำหนด key นะฮะkey prop แล้วก็ส่งเป็น unique ID หรือว่า unique key ให้มันใช่ไหม ก็คือผมจะดึง content parameter มาแล้วก็ dot id แค่นี้เองนะครับ ก็กด save ไป จากนั้นทุกคนมาดูที่ console refresh ทุกคนจะเห็นว่า error หายไปแล้วนะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนที่เขาแจ้งเราเนี่ยหายไปแล้ว เห็นไหม นี่คือวิธีการแก้ก็คืออ่านนะครับ พอเราอ่านปุ๊บเราจะรู้เลยว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เลยเออว่ามันคืออะไร วิธีแก้ก็มีอีกนะฮะอ่ะสมมุติว่าผมเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ วิธีการง่ายที่สุดเลยนะ ที่แบบทุกคนเอาไปทำได้เลยก็คือ copy ฮะ ทุกคนสามารถ copy ตรงนี้นะ copy เลย แล้วก็ วางลงไปใน Google นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ มันก็จะมีแบบเว็บไซต์อะไรหลาย ๆ เว็บไซต์ที่เขาขึ้นมานะครับ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม warning each child in the list should have a unique key prop อะไรเงี้ย เราก็สามารถกดเปิดขึ้นมาอ่านได้เลยนะครับ นี่นะครับปัญหา เห็นไหม the problem นะครับ ปัญหาก็คือที่เขาแจ้งมาตามนี้ ทีนี้วิธีการแก้ครับ the solution นะครับ ก็คือตามนี้เลย ให้เรากำหนด key prop เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีวิธีแก้อยู่แล้วให้เราเลยนะครับ เห็นป่ะเนี่ย หรือว่าดูใน Stack Overflow นะครับ เนี่ย ก็จะมีคนมาตั้งคำถามอะไรเงี้ยนะครับ นี่ ก็จะมีผู้รู้นะฮะมาตอบให้เนี่ย you should add a key to each child as well as each element inside children อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็วิธีเนี้ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ React จัดการการเปลี่ยนแปลงของ DOM ได้นะครับ เนี่ย ในโค้ดของเรานะครับ แต่ละ table component table row item เนี่ยนะครับ ก็คือ component ตัวเนี้ยมันพยายามที่จะ render children หรือว่า component ลูกนะฮะ ที่มันไม่มี key เออนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าอ่ะลองลบ key ตรงนี้ออกนะครับ แล้วไปดูที่ console ก็นี่แหละนะครับ วิธีแก้คือใส่ key prop ให้มันไปนะครับอย่างเช่นในโค้ดตรงนี้เขาก็มีการใส่ key ตรงนี้เห็นไหมนะครับผม ก็นี่แหละนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยวิธีแก้นะครับมันมีเยอะมากนะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ช่องทางไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็แน่นอนในเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆนะที่ผมมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปเขียนภาษาไหนก็ตามนะครับ เวลาทุกคนเขียนผิดทุกภาษาในสมัยเนี่ยคือมันมีแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเว็บหรือว่าทางคอนโซลอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ทุกคนลองฝึกฝนวิธีการอ่าน error นะครับ หรือว่าอ่านโค้ดนี่แหละนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้เร็วนะฮะ เราไม่ต้องคอยไปถามคนนั้นคนนี้ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าทุกคนไม่รู้เลย วิธีแก้มันคือยังไง ให้ทุกคน copy นะ copy error นะครับ ไม่ว่าจะทางคอนโซลหรือว่าทางหน้าเว็บที่เขาแจ้ง เราสามารถ copy ไป search Google ได้เลย อันนี้เป็นวิธีที่คือใครก็ใช้กันนะครับ นี่แหละมันคือศิลปะนะครับในการอ่าน error ในโค้ดของเรา ซึ่งเราต้องฝึกไว้นะครับ แน่นอนการฝึกฝนช่วยให้เราเก่งขึ้นนะครับ ดังนั้นอย่าลืมว่าเวลาเราไปเจอโค้ดที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าไปเจอ error อะไรเงี้ย ให้ฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านดูว่าเขาพยายามแจ้งอะไรเรานะครับ แล้วข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนบรรทัดไหนนะครับ คือในทุกๆภาษาเนี่ยมันจะมีแจ้งอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเราเขียนผิดที่บรรทัดนี้ เราลืมปิดอย่างเช่นลืมปิด semicolon อะไรอย่างนี้นะฮะ ลืมปิด semicolon หรือว่าเราลืมปิดอย่างเช่นตรงนี้ผมลืมปิดเป็น bracket ใช่ไหมฮะ ผมลองกด save นะ เนี่ยมันก็จะมีการขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เห็นปะเนี่ยเขาก็จะแจ้งเลยนะครับว่า unexpected token expected นะครับเขาแจ้งว่าที่บรรทัดอะไร ที่บรรทัดที่16 เห็นไหมนะครับ 16 เราก็มาดูโค้ดเราเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าบรรทัดที่ 16 นะครับ มันแปลกๆนะ จริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรผิด แต่มาสังเกตนะด้านบนลืมอะไรไปไหมลืม bracket นะฮะ ก็ใส่เห็นป่ะ เนี่ยกด save ดูใหม่ มันก็จะแก้ปัญหาได้อะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยเห็นป่ะว่าในการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ก็ต้องฝึกแบบนี้ เจอ error เจออะไร พยายามฝึกอ่านนะครับ เราอย่าพยายามแบบ เอ้ย เห็น error ปุ๊บ เฮ้ย มันคืออะไรไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ คือเนี่ย ทั้งที่จริงมันก็แจ้งตรงนี้ให้เราเลยนะครับ เพียงแค่เราแบบพยายามจะหนีปัญหานะครับ ทั้งที่จริงปัญหาอยู่ตรงเนี้ย วิธีแก้ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้อ่านกันนะครับ มันเป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ตามนี้นะสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยนะครับ หรืออาจจะมีพื้นฐานมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็นี่นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ เป็น mindset ของ developer นะครับ ที่อยากให้มีนะครับ ก็คือการอ่าน error นั่นเองนะครับ โอเค หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ